ติน่าเพิ่งอ่านบทความบทความหนึ่งนะเขาบอกว่าคุณไม่ควรนั่งทำงานวันละแปดถึงสิบชั่วโมง ซึ่งรู้สึกว่ามันบ้าบอมากอะเข้าใจว่าทำไมชีวิตเราเราจะทำงานแปดชั่วโมงเราทำงานสิบชั่วโมงผิดตรงไหนวะ ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเว้ย เพราะฉะนั้นอย่าไปร้อยใครมาบอกว่าเราควรทำอะไรหรือว่าเราไม่ควรทำอะไร ถ้าเราทำงานแปดสิบแปดชั่วโมงหรือว่าสิบชั่วโมงแต่มันเป็นสิ่งที่เราโคตรจะทำไมรู้สึกเติมเต็มเราเราโคตรจะสนุกเลยเราโคตรจะมีความสุขเลย เราก็ทำต่อไม่เห็นจะทำไมไม่เห็นจะผิดอะไรเลยติน่าไม่รู้สึกว่าติน่าทำงานนะ แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยจะรู้สึกว่าติน่าทำงานเยอะมากนะคะ อย่างญาติของสามีติน่าเนี่ยอย่างป้าเขาน้าเขาหรือพ่อเขาหรืออะไรเงี้ยรู้สึกแบบติน่าทำไมทำงานตลอดเลยอะทำไมทำงานทำงานทั้งวันเลยอะทำไมพักบ้างก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่รู้ไหมว่าติน่ามีความสุขกับการที่ติน่าได้ทำสิ่งเนี้ยติน่ามีความสุขมากกว่าการที่จะได้ไปนั่งคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่อินน่ะหรือว่าไปนั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านซุบซิบนินทาคนอื่นหรือนั่งคุยแบบเรื่องจิปาถะ small talk หรืออะไรเงี้ยคือมันไม่อินน่ะแต่ติน่าอินกับในสิ่งที่ติน่าทำเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็อยากที่จะอยู่ในโซนเนี้ยไปนานๆโอเคไหมในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีคำนะก็คือคำว่าอะไรอิคิไกนะคะก็คืออะไรก็คือจุดที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเราชอบทำแล้วเราสามารถที่จะไหมสามารถที่จะสร้างเงินจากมันได้ด้วย เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรานั่งทำงานแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงแม่งแล้วยังไงอ่ะเรายังไงอ่ะก็เราชอบทำก็เราอยากทำอ่ะแต่อย่าทำถ้าเราไม่ได้ชอบในสิ่งสิ่งนั้นติน่ามีแค่นี้แหละมาฝากเท่านี้ดูว่าไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยเราชอบมันปะล่ะถ้าเราชอบมันโอเคติน่าดีใจด้วยมีความสุขแต่ถ้าเราไม่ชอบอ่ะมันถึงเวลาที่เราควรจะเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วหรือยัง สำหรับวันนี้ติน่ามีเท่านี้ถ้าใครอยากติดตามติน่าอยากที่จะ นั่นแหละอยากติดตามอ่ะ <laughs> ก็ติดตามได้ใน Facebook นะคะตีน่าเทเลอร์วันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ